นี่ครับ L2000 ใส่โรตารี่ RX 100 ของ KRT ครับ ต้องแปลงจุดยึดนิดหน่อยครับ L2000 คันนี้ผมได้มา เอามาใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงของ KRT ต้องแปลงจุดยึดตรงกลางรถนิดหน่อยครับ จุดยึดแขนกลางครับ ใส่โรตารี่ RX 100 ได้ครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันว่าเกียร์ PTO จะเป็นอย่างไรครับ และด้วยกำลัง 20 แรงม้า จะสามารถใช้เกียร์เร็วได้หรือเปล่าครับในการตัดโรตารี่ สีรถอาจจะมองดูใหม่สักหน่อยหนึ่งครับ เพราะผมซื้อสีสเปรย์มาพ่นเองครับ อาจจะไม่ค่อยงานอาจจะไม่เนี้ยบสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้ดูดีกว่าเดิมได้ครับ ช่วยให้ดูดีกว่าเดิมได้ ไดชาร์จเปลี่ยนใหม่ครับ ซ่อมแล้วไม่มีอะไร เลยต้องเปลี่ยนใหม่ครับ มาทดสอบครับ ลองทดสอบเกียร์ 4 ก่อนครับ พักไปสโล พักไปสโลแล้วใช้เกียร์ 4 ตำแหน่งเกียร์ 8นั่นแหละเกียร์ 4 PTO ใช้รอบช้าสุดเกียร์ 1 เกียร์ 4 ครับ ความเร็วเกียร์ 4 น่าจะใกล้เคียงกับเกียร์ 2 ของ KRT ครับ มาทดสอบกันครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ความเร็วเกียร์นี้เกียร์ 4 ของ L2000 ใกล้เคียงกับเกียร์ 2 ของ KRT ครับ อาจจะไวกว่าเกียร์ 2 ของ KRT สักนิดหนึ่งครับ ผ่านครับเกียร์ 4 ถือว่าใช้งานได้ครับ PTO ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวมาดูเกียร์ถอยหลังของ L2000 ครับ ถอยหลัง ปิด PTO ปิด PTO กัน ถอยหลังลองเร่งดูทดสอบ มาดูเกียร์ถอยหลังกันบ้างครับ แตะคันเร่งหน่อย
ยังไหว
ยังไหวถอยหลังยังไหว เกียร์ถอยหลังจะเร็วกว่า KRT ครับ นี่ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ นี่เดินเบานะครับนี่ ทีนี้จะลองใช้เกียร์5บ้างครับ เกียร์5ในการปั่นโรตารี่ครับ ใช้เกียร์5ใช้เกียร์5ยังไหวแล้วใส่เกียร์5ใส่เกียร์5ปั่นมั่ง
เกียร์ห้าอยู่กลาง
ตรงกลาง แล้วใส่ PTO ยางช้าสุด จะดูว่าปั่นทันเปล่า
ไปหน้านะ
นั่นแหละ
จะพูดถึงวะ
นี่เกียร์5ครับหน้าความเร็วน่าจะใกล้เคียงกับเกียร์3ของ KRT ครับ ใช่ครับความเร็วใกล้เคียงกับเกียร์3ของ KRT ครับอาจจะเร็วกว่าเกียร์3ของ KRT นิดหน่อยด้วยครับ แต่กำลังเครื่องพอครับ20แรงม้ากำลังเครื่องดีกว่า KRT เยอะเลยครับ PTO มี4ระดับนะครับนี่ผมใช้ระดับช้าสุด น่าจะประมาณ540มั้งครับไม่แน่ใจครับ คราวนี้ลองใช้เกียร์6ปั่นมั่ง
อ่า
แตะคันเร่งแตะคันเร่งดิ จะลองใช้เกียร์6ปั่นดูบ้างครับ เกียร์6นี้อาจจะเร็วเท่ากับเกียร์4ของ KRT ครับ KRT ปั่นที่แห้งดินแข็งเกียร์4ปั่นไม่ได้ครับ ปั่นได้แต่มันตีดินไม่ทันครับ แต่ถ้าในนาน้ำอาจจะปั่นได้ครับ KRT เพราะว่ามันเหลวครับ ปั่นซ้ำนาน้ำอาจจะปั่นได้ครับ
ยังไงรอบ เดี๋ยวจะรอบไหวมั้ง
รอบนึงนั่นแหละลองรอบนึงก่อนว่าตีทันเปล่าถ้าทันก็ใส่รอบเกียร์2 PTO
อ๋อ PTO หนึ่งแล้ววะ
PTO 1เกียร์6เกียร์6
โยกอยู่ มาทางนี้
นี่ ขึ้นตบขึ้น
เดี๋ยว
เกียร์6ครับ จะดูว่ากำลังเครื่องพอหรือเปล่าด้วยครับ เดี๋ยว ตีไม่ทันครับเดี๋ยว พอ
นะ
ใส่เกียร์2 PTO เกียร์2มันหมุนทันไหม
โอ้ยนี่โอเกียอะไรนะ
PTO เกียร์2ใส่ PTO เกียร์2
นี่จะหนึ่งนะ
ตบ ต้องตบ ใส่ PTO เกียร์2
เดี๋ยวสองมันไหวฟ้าละ
ไฟฟ้านี่ครับ PTO เกียร์2จะดูว่ามันสมดุลหรือเปล่า ได้ครับต้อง PTO เกียร์2ครับ กำลังเยอะกว่า KRT อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ กำลังเยอะกว่า KRT อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
นี่ต้องทำเกียร์แล้วเหรอ
เกียร์7
โอ้
เกียร์7แล้วเร่งเครื่องลองเร่งเครื่อง ทีนี้จะลองเกียร์7บ้างครับในการปั่นโรตารี่
เจ็ดหนึ่ง
เกียร์7นี่ นั่นยังไหวนะทุกแล้ว
ไอ้นี่ยัง
ไหว
ไหวโอ้ยเนี่ย วีโอเอา
PTO เกียร์
สาม
3ลอง PTO เกียร์3ครับ ต้องเร่งเครื่อง เร่งเครื่อง มีหนักเครื่องบ้างครับ มีหนักเครื่องครับแต่ก็ปั่นได้ครับ มีหนักเครื่องครับเกียร์7ครับ เกียร์สุดท้ายคงไม่ลองแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์เดินทางครับ แต่มันก็ใช้งานได้ครับเพราะมันวิ่งช้า
ที่เราลอง เอ้ยเกซีไอ้ลองเกซีไม่ใช่พอมาวะ
ลองเกียร์5
ฮะ
ลองเกียร์5แล้วใช้ PTO 4เดี๋ยวจะลอง PTO ระดับที่4บ้างครับ โดยใช้เกียร์5ครับ ทดสอบว่า PTO ใช้ได้ทุกระดับหรือเปล่าครับ เพราะมันเป็นรถเก่าครับไม่ใช่รถใหม่ เราต้อง test ดูครับ
เกียร์ห้ามัน
เกียร์5อยู่นี่
เราครับไป
ตรงๆนั่นแหละ
เกียร์ห้าเนี่ยนี่ครับเป็นสโลว์
ไหวครับเป็นไหว นั่นแหละเราใช้ PTO ระดับที่4 PTO ระดับไวสุดครับเร็วสุดครับ
ว่า
หนักเครื่องครับเครื่องไม่ไหวครับ
ต้องวางนะครับเอาน้อยมั้ง
ลองใช้เกียร์4
มันไหวเกิน
ลองใช้เกียร์ 4
นะ
ลองใช้เกียร์4
เกียร์ซีเนี่ยมันอยู่ตำแหน่ง นี่มันอยู่ตำแหน่ง
เกียร์4 เกียร์8ตำแหน่งเกียร์8
มองขึ้นได้ปะ
ใช่ ลองใช้เกียร์4ครับ เร่งเครื่องดิ ดู ได้ไหม มันไหวเกิน
ไหวเกินได้ปะ
PTO ปั่นไม่ไหวครับเกียร์4 ครับ
วิดีโอ 3ไหวป่ะ วิดีโอ3นะ
เกียร์4ปั่นไม่ไหวครับ
ลองวิดีโอ 3
PTO เพราะมันหมุนเร็วเกินครับเครื่องไม่ไหวครับอาจจะดีสำหรับงานเบาๆครับ นี่ครับต้องใช้เกียร์ช้าครับ PTO ระดับที่4แต่หนักเครื่องเหมือนกันครับ ควันออกเลยครับ PTO ระดับที่4ครับ หมุนเร็วมากครับ
มันวางน้อยๆได้ไหม ได้เหรอ
ได้ มันต้องค่อยๆเลี้ยงจริงๆ
แล้วว่าเรายกไว้น้อยๆนะเนี่ย แล้วมัน แล้วเราต้องหยุด
พ อโยกก็ต้องพากให้สุดแล้วปล่อยมันเด้งเองลองไปเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงมันดัง ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ ใช้ได้ครับ แต่เราต้องมาตรวจเช็คปรับปรุงบางจุดครับ ครับถ้าไงผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ